มีหลายๆคนเขาพูดนะว่าทำบุญแล้วไม่ให้นึกถึงผล ไม่ให้คิดถึงผล แต่หลวงพี่จะบอกว่าในกรณีนี้ก็มีถูกแล้วก็ไม่ถูก ไอ้ที่ควรจะนึกถึงผลมันก็มีผลที่อะไร คือทำดีแล้วมันจะปรับนิสัยของเรา ทำดีแล้วจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง ทำดีแล้วจะมีอะไรดีๆตามมา อันนี้นึกได้หวังได้ เพราะมันเป็นความจริง เราทำความดีก็เพื่อที่จะได้ปรับนิสัยของเราให้เราฝึกนิสัยที่จะเป็นคนดี แต่การทำดีมันก็มีบางอย่างที่ต้องระวังเหมือนกัน การทำดีแล้วหวังว่าคนอื่นจะชม การทำดีแล้วหวังว่าคนอื่นจะเห็นว่าเราดี การทำดีแล้วหวังว่าคนอื่น หยุดแค่นั้นก็ได้ ถ้าเริ่มด้วยประโยคนี้ว่าทำความดีแล้วหวังว่าคนอื่นจะอะไรก็ตาม ก็ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว การทำดีแล้วหวังจากคนอื่น หวังว่าเขาจะเห็นว่าเราดี หวังว่าเขาจะตอบแทน หวังว่าเขาจะขอบคุณ หวังว่าเขาจะชม การทำดีแบบนี้มันอันตรายมาก เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ และถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันก็มีแววอีกด้วยที่ทำให้เราไม่พอใจกับความดีที่เราทำ โกรธอีก แค้นอีก ทำดีแล้วทำไมออกมาเป็นแบบนี้ ทำไมอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แม้กระทั่งการดูข้อสอบ อ่านข้อสอบ อ่านเพื่อจะไปสอบ แล้วสอบไม่ได้ ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีซะหน่อย ก็เป็นแค่ว่าเราทำไม่ได้ แต่เราได้ฝึก เราได้ดู เราได้พยายามแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว ว่าเราได้ทำเต็มที่ไหม ได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่การที่เราต้องการที่ต้องได้ ต้องให้ครูชม ต้องเก่งกว่าเพื่อนๆ ต้องได้ดีกว่าเพื่อนๆ อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าผิด เขาถึงบอกไงว่าในการทำดีหรือทำอะไรก็ตาม ไม่ให้นึกถึงผล แต่คนฉลาดก็จะรู้จักอยู่ว่าผลอันไหนที่นึกได้ก็นึกสิ นึกซะว่าให้ปรับนิสัยของเราฝึกพัฒนาตัวเอง อันนี้นึกได้แล้วควรนึกด้วย แต่ไอ้ส่วนที่ว่าไปฝากไว้กับคนอื่น อยากให้คนอื่นเห็นว่าดีชมหรือเห็นชอบกับเรา อันนี้แหละไม่เหมาะสมแล้วไม่ควร ดังนี้เมื่อไหร่ที่เราได้ทำดี ขอให้เราได้นึกถึงส่วนที่จะมาถึงกับเราที่มันควรจะนึก แต่ส่วนไหนที่ไม่ควรก็อย่าไปยึดกับมัน เพราะถ้ายึดแล้วมันจะนำทุกข์มาให้เราอย่างเดียว